นะครับ ควายโง่ ที่กลายเป็นงูเห่านะครับ ดิ้นนะครับ ดิ้นแล้วก็ออกมาพาดพิง พูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นนะครับ พูดในทางที่ตัวเองเนี่ยดูเหมือนเป็นแม่พระนะครับ ซึ่งเคยบอกไว้แล้วเคยรับปาก ป้าคนหนึ่งไว้แล้วว่าจะไม่ยุ่งกับมันอีกนะครับ แต่เผอิญว่าวันนี้มันเกิดดิ้นขึ้นมาอีกครั้งนะครับ มันดิ้น คือ กูแตะทีมงานนี้ไม่ได้เลย กูแตะทีมงานนี้ทีไรมึงดิ้นทุกทีนะครับ ไม่รู้มึงเป็นหาอะไร นะครับ แล้วมันพูดเนี่ยคนอื่นคิดว่ามันเนี่ยดีนักดีหนา วันนี้ก็เลยจำเป็นต้องเอานะครับ คลิปเสียงของมันเนี่ย มาเปิดให้ได้ดูว่ามันไม่ได้เป็น แม่พระอย่างที่ทุกคนเห็นอย่างที่ทุกคนมอง มันไม่ได้ดี <coughs> มันไม่ได้ดีจริงอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ มันตอแหลนะครับ จับคำพูดของมันกับฟังคลิปเสียงของมันดู ดูพฤติกรรมของมันดู ว่ามันพูดอะไรไว้บ้างก่อนหน้านี้นะครับ มันพูดกลับไปกลับมานะครับ ตอนแรกมันก็บอกว่าป้า เป็นผู้ใจบุญ นะครับ สงสารคนใครเดือดร้อนใครขอความช่วยเหลือป้าแกช่วยหมด ตอนหลังมามันก็มากลับคำบอกว่าป้าเนี่ยฮะ ไม่ได้ออกตังค์แม้แต่บาทแม้แต่แม้แต่สตางค์แดงเดียวนะครับ มันเป็นคนจัดการเองหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ คือมันพูดกลับไปกลับมามันเอาดีใส่ตัวนะครับ แล้วทีนี้จากการฟังเสียงคลิปเสียงของมันเมื่อกี้ ก็ได้ยินชัดเจนแล้วว่ามันบอกว่าป้านะครับ มันบอกว่าป้าเป็นคน ออกเงิน นะครับ ทุกคนก็ได้ยินแล้วนะครับ ทุกถ้อยทุกคำทุกคำพูดของมันนี่ชัดเจนนะครับ แล้วดูพฤติกรรมมันตอนนี้กับคลิปเสียงมันน่ะ มันหนังคนละม้วนเลยนะครับ นี่นี่คือการเปิดเผยนะครับ พฤติกรรมเปิดเผยสันดาน ของคนที่พลัง พยายามเล่นละครนะครับ เล่นละครให้พวกท่านดู นะครับ เพราะคนเราเนี่ยทุกวันนี้นะมันเชื่อใจกันยากนะครับ นั่งด่าเปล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 ่าหาว่าพูดจาหยาบคายหาว่า หิวแสงหาว่าหวังดีกับลุงหรือเปล่าโน่นนี่นั่นด่าสารพัด แต่กลับไปชื่นชมคนที่พูดจาหวานหวานไพเราะเพราะพริ้ง บีบน้ำตานะครับเป็นนางเอก อย่าหลงทางครับคนเราสมัยนี้อย่าดูแค่หน้าตานะครับ ต้องดูพฤติกรรมของมันด้วยนะครับ หลายท่านนะครับ ก็ยังคงไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับยังคงไม่เข้าใจเจตนารมณ์ของผมนะครับ ว่า มาทะเลาะกันเอง ทั้งๆที่ลุงกำลัง อยู่ในช่วงวิกฤตนะครับทำไมมาทะเลาะกันเองมาแฉกันเอง ไม่ครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับพวกท่านเข้าใจผิดแล้วพวกท่านเข้าใจผิดแล้ว สิ่งที่ผมกำลังทำอยู่นี้นะครับ อยากจะให้ พวกท่านและรวมทั้งลุงด้วยนะครับรวมทั้งลุงด้วย ให้เห็นอะไรบางอย่างที่มันไม่ชอบมาพากล เพื่อจะได้หาวิธีป้องกัน หาทางหนีทีไล่ให้กับตัวเอง แต่ทำไมมีอี อีคนนี้เข้ามาเกี่ยว เพราะอีคนนี้เนี่ยทุกครั้งที่ผมออกมา พูดเรื่อง ไม่ชอบมาพากลของทีมงาน บางทีมงานเนี่ย อีคนนี้มันก็จะดิ้นมันก็จะออกมาปกป้อง